สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ครับผมผมนะ X Gamer นะครับผมนี่ผมจะมาแนะนำระบบรอยแยกนะฮะระบบรอยแยกของ เกม Ragnarok Origin นั้นคือเริ่ม จากการอ่า ในบ้านกิวนะครับ ให้มา เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับ มาคุยเพื่อหาอ่า เขาเรียกว่าอะไรพิกัดนะฮะพิกัดในการ ไปรับ quest นะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะครับกดไปก่อนอัดที่จริงมันจะมีวงแหวนเป็นอ่า เป็นเรดาร์ให้นะว่าอยู่ตรงไหนตรงนี้วันนี้ผมได้ของกิฟเฟนนะครับแล้วไปที่กิฟเฟนเลยนะครับผม มาแล้วนะครับ ทีนี้ quest ที่ผมนะฮะของกิฟเฟนมันอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมาย ตกใจสีม่วงแบบนี้นะฮะ ข้างบนคือกดรับนะครับก็ให้หัวตี้เป็นคนรับนะฮะถ้ารับเราจะได้ quest ตอนนี้ยังไม่ได้รับนะ รอคนรอคน ถ้ารับปุ๊บจะมี quest จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าขึ้นมานะฮะ อ่านี้ได้แล้วครับหัวตี้รับแล้ว จากนั้นเราก็ เดินตามหัวตี้ไปเลย หรือจะเดินเองก็ได้นะก็โดยการกดที่ quest เราก็จะเดินไปโอเคครับ ในแต่ละวันนี้คือ เป้าหมายจะไม่เหมือนกันนะฮะสถานที่นะทำ quest ตัวแยกจะเปลี่ยนไปนะครับ ทุกครั้งที่เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ในบ้านกิวคือเขาจะบอกพิกัดว่าให้ไปรับที่ไหนนะครับ คลิกที่ quest ไปเลย เหมือนให้ฆ่ามอนสี่ตัว โอเคมาครับลุย ก็จะเป็นการตีมอนนะฮะเคลียร์มอนทำภารกิจนะฮะต่างๆฮะ ในดันที่เราได้ในแต่ละวัน ซึ่งบางวันก็จะมีการเนี่ยลงดันแบบนี้ตีมอนดาวนะครับให้ครบ ก็จะผ่านกับอีก อีกแบบหนึ่งจะเป็นอ่า ตีบอสนะฮะมีตี mini boss เล็กๆน้อยๆครับผมแค่ตัวเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ มันสุ่มนะฮะในแต่ละวัน โอเคครับก็เป็นอันเสร็จนะครับยังไม่เสร็จก็นะฮะนี่คือเราส่ง quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันจบนะฮะแล้วก็นอกจากเราได้ อี เอ็กซ์ พี จากที่การส่ง quest เสร็จแล้วนะแล้วก็ผ่านด่านก็จะได้ตรา สัญลักษณ์แบบนี้มาเพื่อกดใช้นะก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับอ่าแล้วก็ได้ตราด้วยนะครับ ก็เป็นแค่นี้ครับขอบคุณที่ผู้ชมที่เข้ามารับชมครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเกม Ragnarok Origin ครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ